มาโว้ยอุ้ยข่อยสร้างเจ้าเด้นี่เจ้าสิมาเคลียร์ประเด็นกับข่อยดีๆหรือว่า
กูขอมึงแย่งมึงขึ้นรถมึงให้กู
นั่น
ให้กูจ้าง
โอเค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 
ไม่รู้แหละมึงไงมึงต้องเมานึงไง
โอเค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 
จะถามอะไรครับ
จะถามความรู้สึกที่เราได้ระบายออกไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับพี่
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดีครับโอ้ยเอาไปข้างๆก่อนแน่เว้ย เดี๋ยวเราต้องทายคู่กับสพครับผม อ่ะโอเค
ตกลงไปถอนแจ้งที่เชียงใหม่ยังครับ
ยังครับ
โอ้ยตายแล้วเดินคุยกัน
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับโล่งดีปะ
โล่งนะครับ น่าจะนอนหลับแล้วคืนนี้
โอ้
ฝาก FC ด้วยนะครับฝาก FC กลับมาคืนด้วยนะครับ ฝาก FC ทุกคนด้วยนะครับฝาก FC ทุกคนกลับมาหาพี่ออกคืนด้วยนะครับพี่ออกคิดถึงทุกคนนะครับ ขอโทษแล้วก็กลับมาคุยกันก่อนนะคุย
เจ้ารู้สึกจังได
เดี๋ยวพี่จะให้
เป็นไดบ้านนี่เป็นจังได
ถ้าใครเม้นมาคนแรกพี่จะให้
เอาตรงไหนองไหน
ไม่ให้ดีกว่าไหม
ไม่ให้หลายหลายได้ป่ะเนี่ยหลายได้ป่ะเนี่ย
ไม่เกิน
ลูกผู้ชาย
อันนี้40,000 กว่าบาทไม่ให้ไม่ได้อันนี้ไม่ให้ไม่ได้
อย่าจุ่มกันเด้ออย่าจุ่มกันเด้อ
อย่าจุ่มกันครับพวกเจ้าออกห่างๆข่อยแน่ข่อยเอาผู้เดียวยังมาห้อย
อะไรครับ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 
ข่อยเอา
กูช่อง
อันนี้คือค่าจ้างข่อย
เดี๋ยวกูจะออกช่องใหญ่
เอ้าเหรอ
สนุกสนานนะพี่เด้อ รู้อยู่ช่องนี้เขาเป็นกลางอยู่
ช่องนี้น่ารักครับช่องนี้น่ารักนะครับผม
พี่อ๋อ รักกันมากกว่าเดิมนะคะ
เดี๋ยวอันเอาว่าดีจูบปากกับเพิ่นได้บ่ผล
เฮ้ยป้าจะพาเดี๋ยวเมียมันถึงพี่
อ๋อเดี๋ยวเมียถึงใช่ไหม
เดี๋ยวเมียมันถึงเมียมันถึง เขาขอโทษกันแล้วเรียบร้อยครับ
โอเคขอโทษเรียบร้อยคุยกัน
คุยกันแล้วคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
นะครับ เห็นบ่
ฝากบอก FC ทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ ว่าเรา เข้าใจกันดีแล้วนะครับ เราเข้าใจกันดีแล้ว
เห็นบ่
กันดีแล้วนะฮะ FC โปรดจงเข้าใจนะครับว่าพี่หนิงกับพี่อ๋อนะเขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ภาพนี้เป็นภาพที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ
กอดเลยครับกอดนะครับ
กอดแล้วกอดแล้วแต่เมื่อเช้าพี่อ๋อไม่ให้ออกเฉยๆอาย
ไอ้
อาย
รู้สึกจังไดบัดนี้เจ้า
ครั้งที่สองนี่ไม่มีเลยละคือมันปกติแล้วแหละปกติครับ
คือพี่อ๋อเขาเป็นผู้ใหญ่ให้อภัยกันนะครับ
เฮ้ยนี่เอาอีกแล้วเนี่ยประเด็นนี้แล้วเนี่ย แต่เขา
ไม่ได้นะไม่ใช่ผู้หญิงลืม
ครับ
ไอ้คนเมื่อเช้าไปไหนแล้วพี่อ๋อ
ก็กลับโคราชไปแล้วครับ
โคราชไปแล้ว
กลับโคราชไปดำนานะครับ
เจ้าคือว่าเจ้าสิไปบ้านเขา พวกเจ้าอย่าจุ่มกันหลายเบิ่งกล้องท้องเบิ่งกล้องส่องไงบัดนี้
โอเคโอเค
พวกเจ้าจะจุ่มข่อยเบิ่งกล้องช่องไงบัดนี้
ช่วยกูเลยวันนี้
เอาไอ้ เอากับน้องก่อนก็ได้น้องให้ได้ฮอด8 นาที
ยังไม่ห่ออะไรนี่ยังไม่ถึงนั่น1 นาทีเลย
เออนะเอา ว่า ถือว่าเขาได้เว้าแล้วเนาะเขาได้เว้าเขาก็ได้สบายใจเนาะไอ้เนาะเออเนาะสบายใจขึ้นเนาะ
ครับ
โอ้ยก็จะใกล้ข่อยละไอ้ เราต้องเว้นระยะห่างกันนะครับ
เป็นระยะห่าง
ฮะ เสียเอา8 นาทีนั่นตีโดนนี่โอ้ยตายพวกเจ้าก็ได้ ข่อยขอซะ น้องก็ดีใจนำเด้ น้องก็ดีใจ
เออดีใจมันต้องฉลองเนี่ยนาย
เออเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ฉลอง
แรงเนาะ
เอาเราจะเฝ้าประตูอีกนานไหมเอาหันไปดูรอบๆนอกกันเลยครับ นู่นกำลังสัมภาษณ์น้องหนึ่งหนึ่งอยู่
เสร็จงานแล้วเขาจะพาไปเลี้ยงชาบู
ใครฮะอ๋อชาบู
พี่อ๋อ FC ให้อภัยแล้ว
ก็ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
FC ให้อภัยแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวนี้ทำไมมาหันมาใช้ลีโน่กันหมดเลย
โอ้ยภาพชัดเจนพี่เออภาพชัดเจน
พี่เป็นคนแรกพี่ไม่น่าบอกพวกแกนะมาแย่งคิวพี่หมดเลย
พี่เป็นคนแรก
เรียก FC หน่อยกลับคืนมาหน่อยหายไปกี่ท่าน
ฮะครับผมกลับมาเหมือนเดิมนะครับเด้อหายไปตั้ง3-4 หมื่นท่าน
สมน้ำหนา
ฮะสมน้ำหน้าไงมึงกับตัวตั้งตัวตี
ผมเป็นคนวางแผนไว้ครับ
ชงแล้วไม่กินใช่ไหมพี่
เออ
ชงแล้วทิ้งเลย
ผมมันเป็นแผนการของผมเนี่ย
นี่ครับคนวางแผนชั่วนะครับ นี่ครับคนวางแผนชั่วให้เราแตกแยกกันนะครับนี่ดูหน้ามันเอาไว้นะเอากล้องลง
ปากออกไปนอนนะ
นี่ครับผมเห็นปะเรานั่งบนภูดูเสือกัดกันข่อยไปนอนหน้าอย่างเดียวยังวะ เจ้าเป็นจังไดบ่ได้รู้ตึกไป ครับผมอันนี้ก็พี่ชายผมกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับผม
เหมือนเดิมครับถ้าได้ยินเสียงของพี่อ๋อหัวเราะนี่แสดงว่าพี่อ๋อกลับมาแล้วเด้อ
นะครับนี่พี่ชายผมนะครับ
กลับโคราชไปแล้วนะ
มีอย่างเขากระจูปากกันเนาะอ้ายเนาะเมื่อคืนเขาก็นอนหน้าน้ำกันอยู่
เออมันก็สร้างประเด็นได้พี่อ๋อพี่พลาดได้จ้า
แล้วแอดน้อยนะครับผมแล้วแอดน้อยรู้สึกยังไงบ้างครับแล้วแอดน้อยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ร้อน
ร้อนนะครับผม
ใช่ร้อน
เอาถามให้ตรงประเด็นนะครับแอดน้อยรู้สึกยังไงที่ได้พูดไปแล้ว เอาความรู้สึกส่วนตัว
ก็ไม่รู้สึกอะไรก็รู้สึกแค่ได้พูดในสิ่งเหมือนพูดแทน
ได้นะครับเนาะ
เราได้พูดแทน
เพราะว่ายังไงเราก็เป็นพี่น้องกันนะพี่เจเนาะพี่เจเนาะ
ก็ดีใจที่ทุกคนจับมือกันได้
นะครับ
กลับมาผมเชื่อว่า happy มากกว่าเดิมเพราะทุกคนได้เปิดใจ
เราได้เปิดใจกันไปแล้วเรารักกันยิ่งกว่าเดิมใช่ไหม
ยิ่งกว่าเดิมเพราะว่าตอนแรกทุกคนก็คิดกันไปเอง
ใช่
แต่พอทุกคนได้พูดความในใจออกมาหลังจากที่คุยตรงนั้นอ่ะ
ครับผม
อันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรัก
ทำคอนเทนต์จูบปาก
ใช่เพราะว่าเรารู้แล้วว่าใครคิดแบบไหนอะไรยังไง
ใช่ครับผม
อยู่ในเหตุการณ์ได้มาวันนี้
เอ้ย
อันนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับไปยืนด้วยครับผม
ให้ก็เห็นด้วยนะฮะ
ไหนมาคนที่ไปกับพี่เมื่อวานมายืนนี่ดิ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะมีประเด็นพอแค่นี้ก็พอแล้ว
ไอ้ก้าวมึงมานี่เลยมึงตัวนี้มานี่มานี่มาไอ้ก้าวมานี่เลย
และหนึ่งในนั้น
คุยเลยครับคุยเลยครับ
ไปกินข้าวครับปากแปรนี่คุณก็ต้องมา
มาเลย
เดี๋ยว
หมดเลย
ข่อยแม่น้ำอยู่ติเฮ้ยข่อยบ่แม่น
เราโน่เข้าไป เอาความรู้ไปก่อนเพื่อนเลย
ไอ้ยากี้มาขอโทษ FC
มาคุยกับ FC
ขอโทษ FC เรา
ยืนเรียงแล้วขอโทษค่ะ
ผมไปกินข้าวเมื่อวานผมไปกินข้าว
กินข้าวนะ
แม่ไปกินข้าวเอากาแฟไปหา
ตะกี้มาข้างหน้าเนี่ยตะกี้
ไปกินข้าวฟรี
ครับผมทุกอย่างทุกประเด็นก็เคลียร์กันหมดแล้วนะครับ คุยกันทุกคนก็เห็นภาพกันแล้วนะครับผม
น้ำตานะ
ไปน้ำพูดเลย
ขอฟรีเองไหนเบิร์ดตั้ง500
มาให้ครบดิพี่บ่าวหอมมา
คุณเดินชิด
มา
ไปที่หลัง เดี๋ยว
อย่าทิ้งที่ไว้อย่างนี้เหลือสองช่องโดนด่านะฮะคุณต้องมาให้หมด
โอเคนะดูกล้อง
เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
นะทุกคนขอโทษ FC นะ
หอมมานี่ มาให้หมด
ขอให้ในฮอด8 นาทียกพวกเจ้าเอาไปก่อน
ต้องมาให้ครบ
ก็ไม่ได้นะครับนี่คือตัวแทนที่เราไปกันอาจจะไม่ครบ
ไปบ้านนา ขอโทษ FC
เอา
แล้วไง
ให้มันนอกกับไปเหรอ
ไปไปไปนอกไปเดี๋ยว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 
ชิดมานี่เลยชิดมา
เออไม่เกี่ยวกับชิดไม่เกี่ยวกับชิดไม่เกี่ยวกับชิดชิดมาที่หลัง
ชิดมาเลย มาเลย ไม่ใช่พี่เบิร์ดเดย์
ไปละ
เบาๆเบา
มาด้วยมาด้วยมาด้วยชิดมาด้วย
ให้พี่อ๋อพูดแล้วเราก็
นะครับพูดตามยกมือขึ้นเนาะ
ให้พี่อ๋อเป็นคนพูดเลย
ทุกอย่างที่เราทำลงไปเมื่อวานเนาะครับเนาะ
ครับผม
ออกมาจากใจพวกเรานะครับทุกคนที่ไปร่วมกันเมื่อวานนี้คือ เราเห็นผิดเห็นต่างได้เหมือนกัน ทุกคนเห็นต่างได้ แต่อย่าแตกแยกนะครับแต่วันนั้นเราเมื่อวานเราก็ไปแล้วเราขอโทษด้วยเด้อสิ่งที่เราทำลงไป
นะครับ
ถ้าทำให้ FC รู้สึก
ไม่สบายใจ
ไม่สบายใจ
แล้วก็
เสียความรู้สึก
เสียใจ
นะครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำไปก็เพื่อ
พวกเราเพื่อความอยู่รอดของพวกเรานะครับ
แล้วเราก็ปกป้อง
ปกป้องทุกคน
ทุกอย่างนั่นแหละ
เป็นเสียงเล็ก
แต่ก็ดีแล้วแหละ เราจะได้รู้สักที
บทเรียน
มันจะได้
จะได้ไม่คาใจ
จะได้ไม่คาใจนะครับ แล้วทุกอย่าง
พี่ชานผมได้รู้ข่าวว่าพี่ชานจะไป หาห้องเช่าไม่เหรอ อยู่ข้างนั่น
ก็เลย
น่ะ
ก็เลย
ตันน่ะ
ก็เลยให้พี่อ๋อเป็นกระบอกเสียง เลยพี่อ๋อก็เลยต้องยอมรับคลื่นกระแทกเมื่อวานนี้ให้ได้ ที่คลื่นลูกใหญ่มากจนนอนไม่หลับกินไม่ได้นอนไม่หลับ มาตอนนี้ก็เริ่มจะหิวแล้วครับเพราะว่า ปกติแล้วอ่ะงั้นก็เราก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับผ่าน
ช่องทุกช่องนะครับ
อย่าลืมนะครับกลับมาติดตามพวกเราทุกคนด้วยนะครับ
กลับมาติดตามเหมือนเดิมนะครับ
ทุกอย่าง
สำนึกผิดแล้ว
สำนึกผิดแล้วนะครับสำนึกผิดแล้วนะครับ
สายบุญก็ไปเหรอ
ไปหมดครับ
ไปครับ
เยอะเลย
เยอะ
เอาคำว่าสายบุญก็ไปเหรอ
ไป
นี่ตัวแทนครับ
ตัวแทนทุกช่องนะครับ
ครับผมคลิปก็ได้เคลียร์ใจกันหมดทุกคนแล้วนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ
ที่แสดง